สวัสดีนะครับ วันนี้นะฮะตู้ปลาบู่ของเราก็หายแล้วนะ ตะไคร่เส้นผมหายแล้วนะฮะ ตอนแรกก็คิดมากเหมือนกันโอ้ยทำไงดีวะ เยอะแยะเต็มไปหมด ไม่หายสักทีนะ สุดท้ายก็หายจนได้นะครับ รู้ไหมทำไงหาย เดี๋ยวนะติดแผ่นบังที่นี่หน่อย บังเงาสะท้อน เวลาถ่ายอุ้ย <laughs> โทษขอโทษ วันนี้อันนี้เป็นเทคนิคให้นะครับเวลาถ่ายรูปแล้วติดเงาสะท้อนนะครับ ไปซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมานะเราตัดให้รูพอดีกับกล้องนะครับแล้วก็มาสวม ถ้าให้ดีก็ติดกาวสองหน้านะมันจะได้ไม่ร่วงแบบเนี้ย เมื่อก่อนตอนทำใหม่ๆมันก็ฟิวเจอร์บอร์ดมันยังแข็งๆใช่ไหม มันก็พอดีกับไอตัวไอ้นั่นอะ ตัวร่องที่เราซ้อเป็นรูเลนมันอะนะพอผ่านมาเริ่มมันก็เริ่มอ่อนๆลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย เดี๋ยวสงสัยต้องไปซื้อเทป กาวสองหน้ามาแปะนะ มันจะได้อยู่อนาลิสนี่น่าเป็นมากเลยนะครับไม่กลัวเลยอ่ะมันขึ้นมาตลอดเลยอนาลิส อ่ะ มีตะเพียนอินเดียมา พอดีมี ไม่ได้อยาก ไม่ได้สั่ง แต่เขาเอามาฮะ เขาเอามาขายให้ถูกๆเชื่อไหม100 ตัว แม่งเหลือแค่เนี้ย <laughs> โคตรทรหดชีวิตเลย ไม่ใช่ตะเพียนไทยตอนนั้นตะเพียนไทยตอนนั้นนะ มันแห้งตาย โรคก็พอไอ้นี่โรคโหดกว่าตะเพียนไทยอีก ไอ้ตะเพียนไทยตอนนั้นเจอแค่จุดขาวใช่ป่ะแต่จุดขาวเป็นเราไม่อยากจะหายกัน ไอ้นี่เป็นตัวขุ่นติดเชื้อ ในตัวโอ้โห แทบแบบอยากจะกรี๊ดนะฮะ เหลืออยู่แค่นี้เองเสียดายเขาสาวตัวผู้มาให้หมดหวังดี แต่ไม่รู้น้ำมันน่าจะไม่ดีในถุงมา แล้วมันก็เลยเริ่มติดเชื้อนะ ทั้ง อะไรอะเชื้อราทั้งทุกอย่างทุกสรรพสิ่ง คิดแล้วสยอง อย่าไปพูดถึงมันเลยนึกถึงตอนนั้นแล้วก็ยังสยองไม่หาย มันรอดมาแค่นี้ก็แบบ นะ10 กว่าตัวจาก100 ตัว มาถึงในถุงก็ตายเกือบ20แล้วอะ เหลือ80 กว่าตัวแล้วอะนะ ตอนแรกว่าจะเอาไปลงตู้ไม้น้ำนะครับแต่กลัวกินไม่ทันเขาผอมตายก็เลยเอามาลงตู้นี้ไว้ก่อน มันก็พออยู่ได้แต่ผมว่ามันเริ่มลกลูกตาแล้ว เดี๋ยวคงต้องตักออก บางส่วนไปไว้ตู้ไม้น้ำที่ปลาไม่ได้กินแบบ รวดเร็วอะไรเงี้ยนะครับ ไม่งั้นนี่ผอมตายนะฮะตะเพียนอินเดียส่วนมากตายเพราะผอมตาย ถ้าเลี้ยงในตู้ไม้น้ำนะ มันไม่ตายเพราะเหตุผลอื่นหรอก กินไม่ทันเขา เอาเมื่อกี้เลดแพนด้าก่ออยู่นี่นี่หว่า ตะไคร่เส้นผมหายเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรนะ ค่อยๆใส่ยาเอซูนะฮะใส่ทีละ10 มิล ใส่แบบวันเว้นวันน่ะ เกือบอาทิตย์อ่ะแล้วตะไคร่มันก็ค่อยๆเริ่มหลุดนะแล้วมันก็ไปติดอยู่กับกอง ต้องตัวใหญ่ตัวใหญ่จะเยอะ ตรงตัวนี้มันเริ่มสลายไปแล้ว ก็เนี่ยเลยสะอาด สะอาดเอี่ยมเลยนะฮะ Midnight สีไม่สวยเลยอ่ะอยู่บ้านเราเพราะทรายมันเป็นทรายสีเนี่ย เรารู้สึกว่าไม่สวยเลยอ่ะไอทรายเคซี่อ่ะ มันเป็นกระดำกระด่างอย่างเงี้ย สู้ทรายร้านเนเจอร์บ็อกไม่ได้นะสายขาวอันนั้นดีกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเปลี่ยนแน่นอนหรือตู้เปลี่ยนเลย ไม่ไหวแล้วไม่สวย อนาลิสนะครับ มี sew01 ซิล01อยู่ข้างหลังตัวเบลเลอร์เลย เพื่อนให้มา Red Panda อยู่นี่ เพื่อนให้มา sew01 ไปยังอยู่ที่เดิม มีฟาเซียตัดตัวเดียวแหละที่มันหลบ วันๆมันก็หลบไป อยู่ในรูตรงนี้แหละนะฮะ เรายังไม่ได้เพิ่มปลาใหม่อะไรเลยนะเพราะว่า เอาปลาที่พักมาอย่างเงี้ย ว่าตะเพียนอินเดียเหลือไว้แค่5ตัวก็พอดีกว่า เยอะแล้วมันรกลูกตา ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนทรายแล้วใช่ป่ะเราว่าเราจะไอ้นี่ไปด้วยเลยนะครับ เอาเรนโบว์ออสตาลิสพวกเนี้ยไปไว้ตู้ไม้น้ำใหญ่ เพราะว่าบางตัวมันเริ่ม พออัดอาหารเยอะๆมันเริ่มขยายไซส์ เดี๋ยวจะไปลองดูว่าอยู่ตู้ยาวๆเนี่ย มันจะโตไหมนะฮะ เดี๋ยวจะไปลองดูแล้วก็ไตฟาสเนี่ยมันไม่สวย ไตฟาสตุยไปตัวหนึ่ง ไม่รู้อยู่ดีๆหอบ แล้วก็ตุยเองงง คนอื่นเขาก็ไม่ได้เป็นอะไร อยู่ดีๆก็ตุยไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ มันอาการเหมือนในตัวเนี้ยอยู่ดีๆเสียศูนย์ แต่ว่าอาหารมันก็ไม่ใช่นะ งงเหมือนกัน จะว่าพอยาฆ่าตะไคร่ก็ไม่ใช่นะเพราะใส่มาเรนโบว์ไม่เคยมีปัญหาเขานะปลาตอนแรกยังกลัวเลยปลาผีเสื้อจะเป็นอะไรไหมวะ ลองใส่วันแรกก่อน ยาเอซู LG Away นะครับ ใส่ไปทีแรกนะฮะปลาบูแบบออกมากินอาหารอยู่ปลาบูสะดุ้งวิ่งกลับลงรูเลยอ่ะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะเป็นเล่าเป็นประสบการณ์นะฮะ แต่ตู้เนี่ยไม่มีตะไคร่แล้วเห็นไหมถ้าไปดูคลิปกันก่อนจะเห็นตะไคร่ใช่ไหม เส้นผมเนี่ย ไม่มีแล้วนะมีแต่ตะไคร่กระจก ที่ปลามันกิน คือใส่ไป ทีละฝาในนะครับฝาในมันประมาณ5มิล จริงๆตู้มันต้องใส่ประมาณ15มิลแต่ผมใส่แค่10มิล ค่อยๆใส่ นะ แต่ออกต้องถึงนะครับอันนี้ถอดไอ้นาตูไปล้างอยู่นะ ก็เลยต้องติดอันนี้เพิ่มช่วย ออกต้องมีนะฮะไม่งั้นปลาพวกที่มันเซนซิทีฟบางทีมันอาจจะน็อกได้นะอันนี้ต้อง เตือนไว้ก่อน ถ้าจะใส่ยาฆ่าตะไคร่อะไรเงี้ย ต้องใส่ต่ำกว่าโดสคือมันจะไม่คือตะไคร่มันไม่ตายทันทีหรอก นะแล้วก็เปลี่ยนน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็ใส่ใหม่ ทำซ้ำไปเรื่อยๆอ่ะนะฮะจนตะไคร่มันหายไปเองเนี่ยมันก็หายไปเองนะฮะ คือก่อนใส่ก็ต้องเปลี่ยนน้ำด้วยนะเปลี่ยนน้ำให้เยอะๆเลย ผมเปลี่ยนมาถึง ตู้มันประมาณนี้ใช่ไหมเปลี่ยนมา1 ใน 3เลยอะ ประมาณนี้เลยอะ แล้วค่อยใส่ยา เปลี่ยนน้ำก่อนนะแล้วเติมน้ำเสร็จปุ๊บ สักพักอะให้ปลามันหายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยใส่ยา <coughs> แล้ววันรุ่งขึ้นหรือวันถัดมาวันมะรืนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใส่ซ้ำอีกรอบนะฮะ หมูอาลีก็ปกติอยู่นะไม่มีปัญหา ไอ้เล็บมือนางจุดมันก็ช่วยกินไปด้วยแหละตอนตะไคร่มันเริ่มอ่อนแอนะฮะแต่ถ้าตะไคร่มันไม่อ่อนแอพวกนี้ไม่กินนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ต้องมีออกต้องถึงนะฮะ จะใส่ยาอะไรพวกนี้ออกต้องถึงนะต้องบอกไว้ก่อนนะ อันนี้เนี่ยผมดูดไอ้นี่เลยอ่ะพ่นอย่างนี้เลยอ่ะนะถ้าออกไม่ถึงนี่ไม่ได้นะถ้าจะใส่ยา ออกต้องถึงแล้วก็ใส่ให้มันต่ำกว่าโดสมาจะไม่ตายเลยทันทีเนี่ยแต่มันจะค่อยๆตายนะฮะใจเย็นๆ เปลี่ยนน้ำเยอะๆนะครับครั้งแรกเปลี่ยนน้ำเยอะๆก่อนแล้วก็ใส่ ไป สักครบอาทิตย์น่ะ อาจจะวันเว้นวันก็ได้นะเพราะว่าพวกนี้ไม่ต้องถี่ขนาดนั้นน่ะนะฮะวันเว้นวันก็ได้แล้วก็ เปลี่ยนน้ำเยอะๆถ้ามันยังไม่หายก็ใส่สักรอบสองรอบอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วพอตะไคร่หายเนี่ยเราก็ว่าเปลี่ยนน้ำเยอะๆอีกรอบไม่งั้นตะไคร่มันจะกลับมาเป็นเพราะว่า ตะไคร่ตายปุ๊บของเสียที่ตะไคร่ดูดจนเป็นตะไคร่ขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสไปก่อให้เกิดตะไคร่อีกรอบนะอาจจะเป็นตะไคร่บลูกรีนขึ้นมาแทนก็ได้ หรืออาจจะเป็นขนดำขึ้นมาแทนก็ได้นะ อันนี้ต้องระวังนะฮะคือเปลี่ยนน้ำคือตะไคร่หายแล้วก็ต้องเปลี่ยนน้ำนะฮะ ก่อนใส่ยาก็ต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำดีที่สุดนะครับเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ แต่ใส่ตะไคร่ไอยาฆ่าตะไคร่พวกกินวอลก็ไม่ได้เป็นอะไรนะก็ยังปกติอยู่ อย่างที่เห็นเนี่ยแหละนะฮะ เพราะว่าปลาผีเสื้อไม่ยอมกินเม็ด ปลาผีเสื้อไม่ยอมกินเม็ดจริงๆยังไม่เคยเห็นมันกินเม็ดเลยเห็นมันก็วันๆมันก็ถ่ายอยู่อย่างเงี้ย ก็เนี่ยแนะนำประมาณนี้นะครับการดูแลประจำวัน แต่มันไม่ใช่เส้นผมแบบ ไอ้นี่นะมันเป็นเส้นผมแบบ ไอ้ตะไคร่สองหน้า หยาบๆอ่ะ มันเป็นเส้นผมแบบหยาบๆเหมือนพวกสองหน้ามากกว่านะครับแต่ว่ามันเส้นยาว อันนี้อันตรายเพราะว่าปลาเล็กแบบเกอร์ทูเดย์แบบ ถ้ามันเยอะมากๆเนี่ย กาแล็กซี่ปลาเล็กๆแบบไอ้ ซิกนิเฟอร์อย่างเงี้ย แพนด้าลอสเงี้ยมันเข้าไปติดตายได้นะ อันนี้จริงต้องระวังนะอย่าให้มีในตู้ดีกว่า ของผมน่าจะติดเฟิร์นรากดำมานะครับน่าจะติดเฟิร์นรากดำกับมอส ติดมอสมาจำได้เลยมันมาขอนมอส ไอเนี่ยมอส mini pearl นะฮะ ซื้อใครวะ ตบกระบาล <laughs> แถมตะไคร่ให้ตู้อีกอุ้ย แม่ง เซ็งมากเลยอ่ะ ก็ถ้าจะเอามอสนะครับเอาร้าน88นะไม่มีตะไคร่นะครับระวังด้วยนะเรื่องมอสเนี่ย อันนี้ไม่ได้อวยนะแต่เขาไม่มีตะไคร่จริงๆ แล้วก็ทำถึงจริงๆไม่ได้ว่าเป็นเพื่อนกันรู้จักกันมานานนะ แต่ถ้าจะเอาชัวร์ๆนะ ร้าน88นะครับ แบบที่เขาพันแล้วอะนะ ถ้าเอาแบบที่ยังไม่พันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูร้านคุณเกียวได้นะ แต่คุณเกียวเขาจะมีแค่ขนนกเล็กแล้วก็ mini pearl แค่นั้นนะ ตัวอื่นไม่มีนะ มีอยู่3ตัว ขนนกใหญ่ขนนกเล็ก แต่ต้องเอามาพันเองเด้อ ต้องมาพันเอง แต่ถ้าจะมาวางเลยอย่างเงี้ยนะเดินไปร้าน88จบกว่านะครับ เข็ดเลยว่ะ ไปเอาขอนมอสมาลง ใครให้มาวะ มันมีคนให้นะว่าเราไม่ได้ซื้อนะเราจำได้ ไม่แถมตะไคร่มาให้ <laughs> โคตรเซ็งเลย จะบ้าตาย แล้วมันเป็นไม่หายมาเป็นเดือนนะหลายเดือนเลยแหละนะถ้าใครเห็นในคลิปมันก็น่าจะเห็นนะ ผมว่าผมก็เห็นนั่นแหละแต่ไม่รู้จะทำยังไง ตัดใจวะลองเอซูหน่อยค่อยๆใส่เอาวะ เพราะว่าวันนั้นลองยี่ห้อซันซันนะ ไม่หาย ผมว่าล็อตใหม่อ่ะใช้แล้วไม่ work ล็อตเดิมที่มันล็อตใหม่มันน้ำมาใสๆอ่ะไม่ work ล็อตเดิมที่มันน้ำมีเหมือนมีตะกอนอ่ะ ใส่แล้วตะไคร่หาย แล้วพวก ปลาไม่มีปัญหา วันนั้นใส่ซันซันไปเหมือนปลามีปัญหาไอผีเสื้อหน้าน่ะ น่าจะเกี่ยวนะฮะ แต่ตัวอื่นมันก็อยู่อ่ะ ผีเสื้ออินโดมันก็อยู่อ่ะ แต่ผีเสื้อน่านตัวนั้นมันก็เลี้ยง มันเป็นตัวเดียวที่รอดเป็น The Survival มันก็อ้วนอ่ะ แต่ทำไมมันตายวะ <laughs> ไม่ยาสันๆก็ไรทะเลนรก <laughs> มีอยู่แค่นี้แหละนะชีวิตบัดซบ แต่เอซูโอเคกว่านะครับ แต่ต้องเปลี่ยนน้ำเยอะๆนะ นวดออนาตัสนี่มันก็ปกติอะแต่ใส่ไปวันแรกอะออนาตัสวิ่งเลยนะ กินอาหารอยู่ดีๆมันก็วิ่งเข้าไปหลบเลยแล้วก็ต้องใช้เวลาสักเกือบ20 นาทีอะกว่ามันจะออกมาใหม่อะนะ คือปลามันรู้เลยอะ รับรู้สภาพ ออนาตัสนี่ก็ พัก7 วันไม่ได้นะครับ ปลาถุง ผมว่าผมพัก เกือบเดือนอ่ะมันยังมีตายตัวสองตัวเลยนะ ไอออนาตัสล็อตใหญ่ที่มาเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง จริงๆ7 วันไม่ได้นะต้องเกินนะเดี๋ยวนี้ พวกปลาที่มาเป็นถุงนะฮะต้องแยกไว้ก่อนดีกว่านะ ซิวตัวใหญ่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนทรายแล้วเดี๋ยวเราเอากล้องไอ้นี่มากล้องใหญ่ดีกว่า พอดีแบตหมด ไม่เดี๋ยวเปลี่ยนไมค์แล้ว อันนี้ขอ DevVI นะครับ ตัวเล็กเล็ก ไอ้นี่ฟาเซียตาจออกมาไหมเมื่อกี้มันไล่ไอ้นี่ออกมาตัวหนึ่ง ไม่ออก แฮะ เราคงย้ายเรนโบว์ออกนะครับ เปลี่ยนเป็นซิกไม่ใช่ซิกนิเฟอร์มีแล้ว เปลี่ยนเป็น เซเลเบสนะเปลี่ยนเป็นเซเลเบส ซิวตัวใหญ่ สีมันเปลี่ยนด้วยนะซิวตอนนี้สีออก เหลืองๆแล้วนะฮะ ซิวตัวใหญ่ ตัวนี้เพื่อนให้มา เอาไฟดับพอดีนะ โอเค พอดีตั้ง timer ไว้นะว่าไฟดับประมาณตอนนี้นะฮะก็น่าจะได้เวลาแล้วแหละนะฮะ ก็ไม่อยากไปเปิดขึ้นมาใหม่อะเนาะ รบกวนไอ้พวกนี้มัน ก็เดี๋ยวเราน่าจะต้องเปลี่ยนทรายนะฮะเปลี่ยนทราย แล้วก็น่าจะปลูกต้นไม้เพิ่มมาแหละนะจะปลูกเฟิร์นรากดำเยอะๆเลยนะ แล้วก็ปลูกคริป นะ เปลี่ยนเรนโบว์นะเอาเซเลเบสมาใส่แทนกับ ให้มันคู่ซิกนิเฟอร์นะแล้วก็ลดตะเพียนนะย้ายตะเพียนไปตู้อื่นบ้างนะ เพราะออตาลิสจริงๆอยากเลี้ยงให้มันโตมากกว่า อันนี้ตอนนี้มันยังแค่ๆอยู่นะครับแต่ตัวนี้น่าจะมีปัญหาแหละนะ ตัวที่ว่ายหัวตั้งเนี่ยมีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวเราว่าเราจะ เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนทรายนะฮะ ก็เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาโชว์กันนะ แต่ช่วงนี้น่าจะไม่ได้ลงปลานะครับเพราะว่าเราจะต้องรื้อตู้นะ ยังคิดไม่ออกเลยว่ารื้อแล้วจะเอาไปไว้ไหน มันก็มีตู้ให้พักอยู่แหละเดี๋ยวเราค่อยๆกระจายกระจายกันไปนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับอย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กด Super Thanks อุดหนุนตะกร้าสินค้าได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาแล้วกันนะครับสวัสดีครับ